ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีกะว่าจะกินโจ๊ก แต่ก็ไม่ได้กินโจ๊ก ได้กินเงาะกระป๋องพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ ชีวิตก็จะดูวุ่นๆทำกับข้าวให้ลูก จับผลไม้นู่นนี่นั่น ล้างถ้วยล้างจาน โอ้ยชีวิตบ่ได้นั่งอยู่ซื่อพี่น้องเอ้ย เอานั่นเฮ็ดนี่ให้ลูกให้พ่อใหญ่กินคอยว่าจะไปกินโจ๊ก ลูกขอขี้ข้านเฮ็ดอีกก็เลยบ่กิน ก็ได้กินอันลำบูตัน เงาะกระป๋อง เงาะกระป๋องที่แบบว่า ราคาถูก กระป๋องละห้าสิบพี อร่อยมาก
We find them all over the world, but the ones in Sardinia are very interesting because they often have carvings on them, these upside down kind of abstract human forms on them, as though
เอาใส่น้ำแข็ง
diving
เย็นๆ
to the earth. And there's been no explanation
หวาน
exactly what these represent.
น้ำตาลพุ่งกระฉูด
Some people have suggested
แต่ไม่เป็นไร
that they represent people descending from the sky.
เดี๋ยว ขออนุญาตเอากล้องใส่ไม้เซลฟี่ก่อนนะคะ เพราะว่า
Man cults exist worldwide.
กล้องเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
The further back you
พ่อใหญ่ค่อยก็นั่งอยู่ข้างๆนี่แหละ
you see carvings and
ได้นอนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
beings that
ก็พอหายเหนื่อย
wings. Even earlier
ได้งีบ
angels, you have depictions of
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะลุยต่อ
sky, fixed wings, like a modern day airplane. So you have to wonder if our ancestors saw winged
เงาะกระป๋อง
up in the sky.
อร่อยที่สุด
If the giant statues found on the island of Sardinia depict
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ เราก็ไลฟ์ไปนะคะพี่น้อง ทำไป อ่า เอ ไอ เขาดันแบบไหนเขาชอบแบบไหนทำไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสู้ผู้สุคน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ Love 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 พี่น้อง love love Thank you everyone for visit. Please like and subscribe support. I love your support. Thank you guys. Thank you. Thank you around the world. ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ล้างถ้วย ล้างจาน เสร็จสรรพพี่น้องก็มาต่อด้วย อ่า เงาะ เงาะกระป๋องเย็นๆ กินไปสามลูก เหลือลูกหนึ่งแบ่งให้พ่อใหญ่กินด้วย เพราะว่าพ่อใหญ่ได้ อ่า